52สมณพราหมณ์ผู้อื่นกล่าวกับสมณพราหมณ์ผู้นั้นอย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญ อัตตาชนิดที่ท่านกล่าวนั้นมีอยู่จริงท่านกล่าวอัตตาใดว่ามีอยู่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้กล่าวว่าอัตตานั้นไม่มี แต่ว่าอัตตาที่ท่านกล่าวเพียงเท่านั้นจะชื่อว่าเป็นอัตตาที่ขาดสูญโดยถูกต้องหาได้ไม่ ท่านผู้เจริญเอ๋ยเพราะว่ายังมีอัตตาอื่นที่เป็นทิพย์เป็นอัตตามีรูปเป็นพวกกามาพจรมีกวลิงกราหานเป็นภักษา ท่านไม่รู้ไม่เห็นซึ่งอัตตานั้นแต่ข้าพเจ้าย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งอัตตานั้น ท่านผู้เจริญเอ๋ยอัตตานี้ใดภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายก็ย่อมขาดสูญย่อมวินาศย่อมไม่มี ท่านผู้เจริญเอ๋ยอัตตาอย่างนี้ต่างหากจึงจะชื่อว่าเป็นอัตตาอันขาดสูญโดยถูกต้อง ดังนี้ สมณพราหมณ์พวกหนึ่งย่อมบัญญัติซึ่งความขาดสูญซึ่งความวินาศซึ่งความไม่มีแห่งสัตว์ที่มีอยู่อย่างนี้53สมณพราหมณ์ผู้อื่นกล่าวกับสมณพราหมณ์ผู้นั้นอย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญอัตตาชนิดที่ท่านกล่าวนั้นมีอยู่จริงท่านกล่าวอัตตาใดว่ามีอยู่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้กล่าวว่าอัตตานั้นไม่มี แต่ว่าอัตตาที่ท่านกล่าวเพียงเท่านั้นจะชื่อว่าเป็นอัตตาที่ขาดสูญโดยถูกต้องหาได้ไม่ ท่านผู้เจริญเอ๋ยเพราะว่ายังมีอัตตาอื่นอันเป็นอัตตาที่มีรูปสำเร็จมาจากใจมีอวัยวะใหญ่น้อยครบถ้วนมีอินทรีย์ไม่ทราม ท่านไม่รู้ไม่เห็นซึ่งอัตตานั้นแต่ข้าพเจ้าย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งอัตตานั้น ท่านผู้เจริญเอ๋ยอัตตานี้ใดภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายก็ย่อมขาดสูญย่อมวินาศย่อมไม่มี ท่านผู้เจริญเอ๋ยอัตตาอย่างนี้ต่างหากจึงจะชื่อว่าเป็นอัตตาอันขาดสูญโดยถูกต้องดังนี้ สมณพราหมณ์พวกหนึ่งย่อมบัญญัติซึ่งความขาดสูญซึ่งความวินาศซึ่งความไม่มีแห่งสัตว์ที่มีอยู่อย่างนี้ 54สมณพราหมณ์ผู้อื่นกล่าวกับสมณพราหมณ์ผู้นั้นอย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญอัตตาชนิดที่ท่านกล่าวนั้นมีอยู่จริงท่านกล่าวอัตตาใดว่ามีอยู่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้กล่าวว่าอัตตานั้นไม่มี แต่ว่าอัตตาที่ท่านกล่าวเพียงเท่านั้นจะชื่อว่าเป็นอัตตาที่ขาดสูญโดยถูกต้องหาได้ไม่ ท่านผู้เจริญเอ๋ยเพราะว่ายังมีอัตตาอื่นอันเป็นอัตตาซึ่งเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ อันมีความรู้สึกอยู่แต่เพียงว่า อากาศหาที่สุดมิได้ดังนี้อยู่ เพราะว่าเป็นอัตตาที่ก้าวล่วงรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะดับไปแห่งปฏิฆสัญญาเพราะไม่กระทำสัญญาต่างๆไว้ในใจ ท่านผู้เจริญเอ๋ยท่านย่อมไม่รู้ไม่เห็นซึ่งอัตตาใด ข้าพเจ้าย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งอัตตานั้น ท่านผู้เจริญเอ๋ยอัตตานี้ใดภายหลังแต่ตายแล้วเพราะการทำลายแห่งกายก็ย่อมขาดสูญย่อมวินาศย่อมไม่มี ท่านผู้เจริญเอ๋ยอัตตาอย่างนี้ต่างหากจึงจะชื่อว่าเป็นอัตตาอันขาดสูญโดยถูกต้องดังนี้ สมณพราหมณ์พวกหนึ่งย่อมบัญญัติซึ่งความขาดสูญซึ่งความวินาศซึ่งความไม่มีแห่งสัตว์ที่มีอยู่อย่างนี้55สมณพราหมณ์ผู้อื่นกล่าวกับสมณพราหมณ์ผู้นั้นอย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญอัตตาชนิดที่ท่านกล่าวนั้นมีอยู่จริงท่านกล่าวอัตตาใดว่ามีอยู่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้กล่าวว่าอัตตานั้นไม่มี แต่ว่าอัตตาที่ท่านกล่าวเพียงเท่านั้นจะชื่อว่าเป็นอัตตาที่ขาดสูญโดยถูกต้องหาได้ไม่ ท่านผู้เจริญเอ๋ยเพราะว่ายังมีอัตตาอื่นอันเป็นอัตตาซึ่งเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะอันมีความรู้สึกอยู่แต่เพียงว่าวิญญาณหาที่สุดมิได้ดังนี้อยู่ เพราะว่าเป็นอัตตาซึ่งก้าวล่วงอากาสานัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง ท่านผู้เจริญเอ๋ยท่านย่อมไม่รู้ไม่เห็นซึ่งอัตตาใด ข้าพเจ้าย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งอัตตานั้น ท่านผู้เจริญเอ๋ยอัตตานี้ใดภายหลังแต่ตายแล้วเพราะการทำลายแห่งกายก็ย่อมขาดสูญย่อมวินาศย่อมไม่มี ท่านผู้เจริญเอ๋ยอัตตาอย่างนี้ต่างหากจึงจะชื่อว่าเป็นอัตตาขาดสูญโดยถูกต้องดังนี้ สมณพราหมณ์พวกหนึ่งย่อมบัญญัติซึ่งความขาดสูญซึ่งความวินาศซึ่งความไม่มีแห่งสัตว์ที่มีอยู่อย่างนี้56สมณพราหมณ์ผู้อื่นกล่าวกับสมณพราหมณ์ผู้นั้นอย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญอัตตาชนิดที่ท่านกล่าวนั้นมีอยู่จริงท่านกล่าวอัตตาใดว่ามีอยู่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้กล่าวว่าอัตตานั้นไม่มี แต่ว่าอัตตาที่ท่านกล่าวเพียงเท่านั้นจะชื่อว่าเป็นอัตตาที่ขาดสูญโดยถูกต้องหาได้ไม่ ท่านผู้เจริญเอ๋ยเพราะว่ายังมีอัตตาอื่นอันเป็นอัตตาซึ่งเข้าถึงอากินจัญญายตนะอันมีความรู้สึกอยู่แต่เพียงว่าไม่มีอะไรดังนี้อยู่ เพราะเป็นอัตตาซึ่งก้าวล่วงวิญญาณัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง ท่านผู้เจริญเอ๋ยท่านย่อมไม่รู้ไม่เห็นซึ่งอัตตาใด ข้าพเจ้าย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งอัตตานั้น ท่านผู้เจริญเอ๋ยอัตตานี้ใดภายหลังแต่ตายแล้วเพราะการทำลายแห่งกายก็ย่อมขาดสูญย่อมวินาศย่อมไม่มี ท่านผู้เจริญเอ๋ยอัตตาอย่างนี้ต่างหากจึงจะชื่อว่าเป็นอัตตาอันขาดสูญโดยถูกต้องดังนี้ สมณพราหมณ์พวกหนึ่งย่อมบัญญัติซึ่งความขาดสูญซึ่งความวินาศซึ่งความไม่มีแห่งสัตว์ที่มีอยู่อย่างนี้ 57สมณพราหมณ์ผู้อื่นกล่าวกับสมณพราหมณ์ผู้นั้นอย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญ อัตตาชนิดที่ท่านกล่าวนั้นมีอยู่จริงท่านกล่าวอัตตาใดว่ามีอยู่ข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวว่าอัตตานั้นไม่มี แต่ว่าอัตตาที่ท่านกล่าวเพียงเท่านั้นจะชื่อว่าเป็นอัตตาที่ขาดสูญโดยถูกต้องหาได้ไม่ ท่านผู้เจริญเอ๋ยเพราะว่ายังมีอัตตาอื่นอันเป็นอัตตาซึ่งเข้าถึงซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะอยู่ เพราะว่าเป็นอัตตาซึ่งก้าวล่วงอากินจัญญายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง ท่านผู้เจริญเอ๋ยท่านย่อมไม่รู้ไม่เห็นซึ่งอัตตาใดข้าพเจ้าย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งอัตตานั้น ท่านผู้เจริญเอ๋ยอัตตานี้ใดภายหลังแต่ตายแล้วเพราะการทำลายแห่งกายก็ย่อมขาดสูญย่อมวินาศย่อมไม่มี ท่านผู้เจริญเอ๋ยอัตตาอย่างนี้ต่างหากจึงจะชื่อว่าเป็นอัตตาอันขาดสูญโดยถูกต้องดังนี้ สมณพราหมณ์พวกหนึ่งย่อมบัญญัติซึ่งความขาดสูญซึ่งความวินาศซึ่งความไม่มีแห่งสัตว์ที่มีอยู่อย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่าใดที่เป็นพวกอุเฉทวาทย่อมบัญญัติซึ่งความขาดสูญซึ่งความวินาศซึ่งความไม่มีแห่งสัตว์ที่มีอยู่ สมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดก็บัญญัติโดยอาศัยวัตถุทั้งหลายเจ็ดประการเหล่านี้นั่นเทียว หรือว่าด้วยวัตถุประการใดประการหนึ่งในบรรดาวัตถุทั้งหลายเจ็ดประการเหล่านี้ วัตถุอื่นนอกจากนี้มิได้มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตย่อมรู้ชัดว่าฐานะที่ตั้งแห่งทิฏฐิเหล่านี้เมื่อใครถือเอาแล้วอย่างนี้ลูบคลำแล้วอย่างนี้ก็จะมีคติอย่างนั้นมีอภิสัมปรายภพอย่างนั้น ตถาคตย่อมรู้ชัดซึ่งข้อนั้นด้วย รู้ชัดซึ่งธรรมอันยิ่งไปกว่านั้นด้วย และไม่จับฉวยไว้ซึ่งสิ่งที่ตถาคตรู้แล้วนั้นด้วย และเมื่อไม่จับฉวยอยู่ความดับเย็นก็เป็นสิ่งที่ตถาคตรู้แจ้งแล้วเฉพาะตนนั่นเทียว เพราะรู้แจ้งตามที่เป็นจริงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นซึ่งความตั้งอยู่ไม่ได้ซึ่งรสอร่อยซึ่งโทษอันต่ำทราม และซึ่งอุบายเป็นเครื่องออกไปพ้นแห่งเวทนาทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตเป็นผู้พ้นวิเศษแล้วเพราะความไม่ยึดมั่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมทั้งหลายเหล่านี้แลเป็นธรรมที่ลึกที่สัตว์อื่นเห็นได้ยากยากที่สัตว์อื่นจะรู้ตามเป็นธรรมเงียบสงบปราณีตไม่เป็นวิสัยที่จะหยั่งลงง่ายแห่งความตรึกเป็นของละเอียดรู้ได้เฉพาะบัณฑิตวิสัยซึ่งเราตถาคตได้ทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วสอนผู้อื่นให้รู้แจ้งเป็นคุณวุฒิเครื่องนำไปสรรเสริญของผู้ที่เมื่อจะพูดสรรเสริญเราตถาคตให้ถูกต้องตรงตามที่เป็นจริงยอ ทิฏฐธรรมานิพพานทิฏฐิห้าประการ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งเป็นพวกทิฏฐธรรมนิพพานวาทย่อมบัญญัติซึ่งปรมะทิฏฐธรรมนิพพานนิพพานอย่างยิ่งในทิฏฐธรรมแก่สัตว์ที่มีอยู่ด้วยวัตถุทั้งหลายห้าประการ58ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณพราหมณ์บางท่านมีวาทะอย่างนี้มีทิฏฐิอย่างนี้ว่า อัตตานี้ใดอิ่มเอิบแล้วเพียบพร้อมแล้วให้เขาบำเรออยู่ด้วยกามคุณทั้งหลายห้าประการ ท่านผู้เจริญเอ๋ยอัตตาอย่างนี้เท่านั้นเป็นอัตตาที่ถึงแล้วซึ่งปรมทิฏฐธรรมนิพพานดังนี้ สมณพราหมณ์พวกหนึ่งย่อมบัญญัติซึ่งปรมทิฏฐธรรมนิพพานแก่สัตว์ที่มีอยู่อย่างนี้59สมณพราหมณ์ผู้อื่นกล่าวกับสมณพราหมณ์ผู้นั้นอย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญ อัตตาชนิดที่ท่านกล่าวนั้นมีอยู่จริงท่านกล่าวอัตตาใดว่ามีอยู่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้กล่าวว่าอัตตานั้นไม่มี แต่ว่าอัตตาที่ท่านกล่าวเพียงเท่านั้นจะชื่อว่าเป็นอัตตาที่บรรลุปรมทิฏฐธรรมนิพพานหาได้ไม่ ข้อนั้นเพราะเหตุไร ท่านผู้เจริญเอ๋ย ข้อนั้นเพราะเหตุว่ากามทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา โสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายย่อมบังเกิดขึ้นเพราะความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นของกามทั้งหลายเหล่านั้น ท่านผู้เจริญเอ๋ยแต่ว่าอัตตานี้ใดเป็นอัตตาที่สงัดแล้วจากกามทั้งหลายสงัดแล้วจากอกุศลธรรมทั้งหลายเข้าถึงซึ่งปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ ท่านผู้เจริญเอ๋ยอัตตาอย่างนี้เท่านั้นแลที่ชื่อว่าเป็นอัตตาอันบรรลุแล้วซึ่งปรมทิฏฐธรรมนิพพานดังนี้ สมณพราหมณ์พวกหนึ่งย่อมบัญญัติปรมทิฏฐธรรมนิพพานแก่สัตว์ที่มีอยู่อย่างนี้